สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับกลับมาสู่ช่องครูอามสอนคณิตศาสตร์วันนี้ครูอามก็จะมีแบบฝึกหัดในชุดที่ สิบเจ็ด มาฝากกันนะครับเป็นแบบฝึกหัดเรื่องการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอัตราส่วนและมาตราส่วนนะครับความยากง่ายจะเป็นเช่นไรเราไปพบกับโจทย์กันได้เลยครับ
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอาร์มในแบบฝึกหัดชุดที่ สิบเจ็ด นะครับ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาอัตราส่วนและมาตราส่วนนะ ก่อนอื่นนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครูอาร์มนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์นะครับ ครูอาร์มก็จะมีคลิป DLTV ให้ดูในทุกๆวันเลยนะครับ อ่า วันนี้โจทย์ให้เราตอบคำถามนะลูก ข้อหนึ่งนะครับจิตรกรผสมสีน้ำเพื่อวาดรูป เขาต้องการสีเขียว สามสิบห้า มิลลิลิตร โดยการผสมสีน้ำเงินและสีเหลืองนะครับ ใช้อัตราส่วนเป็น สองต่อสาม นะ หมายความว่า สอง ในที่นี้คือ สอง เป็นสีน้ำเงินนะครับ สาม ก็คือสีเหลืองนะลูก โจทย์ถามว่าจิตรกรจะต้องใช้สีน้ำเงินและสีเหลืองเท่าไรจึงจะได้สีเขียวตามที่เขาต้องการนะครับ อ่ะ ข้อหนึ่ง โจทย์ถามอะไรเขียนลงไปเลยนะ สีชมพูนะครับ จิตรกรจะต้องใช้สีน้ำเงินและสีเหลืองเท่าไร จึงจะได้สีเขียวตามที่เขาต้องการ อ่ะนะครับ ข้อสอง โจทย์กำหนดอะไรให้บ้างนะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ สีเขียวใช่ไหม สามสิบห้า มิลลิลิตรนะครับ ผสมกันโดยสีน้ำเงินและสีเหลืองใช้อัตราส่วน สองต่อสาม อ่า เราเขียนลงไปนะครับ มีสีเขียว สามสิบห้า มิลลิลิตร ผสมสีน้ำเงินและสีเหลืองใช้อัตราส่วน สองต่อสาม นะครับ ข้อสาม เราหาคำตอบได้อย่างไรนะ สามจุดหนึ่ง นะครับ การผสมสีน้ำเงินและสีเหลืองใช้อัตราส่วนเป็น สองต่อสาม ได้สีเขียวเท่าใดนะครับ ก็คือจิตรกรจะใช้สีน้ำเงิน สอง ส่วนนะครับ กับสีเหลืองอีก สาม ส่วน เพราะฉะนั้นจะต้องได้สีเขียวทั้งหมด ห้า ส่วนนะครับ ห้า ในที่นี้มาจาก สอง บวก สาม ได้ ห้า อ่า เขียนลงไปเลย จะได้สีเขียว ห้า ส่วน สามจุดสอง นะครับ อัตราส่วนการผสมสีน้ำเงินต่อสีเหลืองต่อสีเขียวเป็นเท่าใดนะเมื่อกี้น้ำเงินคือ สอง แล้วใช่ไหม ต่อสีเหลืองคือ สาม ได้สีเขียวคือ ห้า นะครับ นี่เพราะฉะนั้นได้คำตอบ สอง ต่อ สาม ต่อ ห้า จะได้อัตราส่วน สอง ต่อ สาม ต่อ ห้า นะครับ ต่อไปข้อสาม เมื่อผสมสีน้ำเงินและสีเหลืองได้สีเขียว สามสิบห้า มิลลิลิตร แล้วนะครับ ใช้สีน้ำและสีเหลืองเท่าใดนะ หมายความว่าอัตราส่วนที่เราหามาเมื่อกี้คือ สอง ต่อ สาม ต่อ ห้า ใช่ไหม อันนี้คือสีน้ำเงินใช่ไหมครับ อ่า น้ำเงินเมื่อกี้นะครับเป็น สอง ส่วนใช่ไหม ต่อสีเหลือง สาม ส่วน ได้สีเขียว ห้า ส่วนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราทำสีเขียวให้ได้ สามสิบห้า นะครับ ทีนี้ ห้า คูณอะไรได้ สามสิบห้า ก็คือ ห้า คูณกับ เจ็ด เท่ากับ สามสิบห้า เพราะฉะนั้นทุกตัวนะครับ คูณ เจ็ด หมดเลย สอง ก็คูณ เจ็ด สาม ก็คูณ เจ็ด ห้า ก็คูณ เจ็ด นะครับ คูณ เจ็ด ทุกจำนวนนะ จะได้อัตราส่วนใหม่นะครับ อ่า เขียนลงไป อัตราส่วนผสม ก็คือสีน้ำเงินขึ้นก่อนใช่ไหม สีน้ำเงิน ต่อสีเหลือง ต่อสีเขียว ก็คือ สอง ต่อ สาม ต่อ ห้า ใช่ไหมครับ คูณ เจ็ด เข้าไปทั้งหมดเลย สอง คูณ เจ็ด สาม ก็คูณ เจ็ด ห้า ก็คูณ เจ็ด เข้าไปนะครับ ก็จะได้อัตราส่วนใหม่ก็คือ เจ็ด คูณ สอง เป็น สิบสี่ สาม คูณ เจ็ด เป็น ยี่สิบเอ็ด ห้า คูณ เจ็ด เป็น สามสิบห้า นะครับ อ่า จบในข้อที่ สามจุดสาม ต่อไปข้อสี่ได้คำตอบเท่าใดอ้าวเขียนลงไปเลยใช้สีน้ำเงินสิบสี่มิลลิลิตรและใช้สีเหลืองยี่สิบเอ็ดมิลลิลิตรข้อห้าสรุปคำตอบได้อย่างไรอ่าเราสรุปลงไปเลยเมื่อกี้เราใช้สีน้ำเงินสิบสี่มิลลิลิตรสีเหลืองยี่สิบเอ็ดมิลลิลิตรใช่ไหมครับจึงจะได้สีเขียวตามที่จิตรกรต้องการนะครับนะคือสีเขียวสามสิบห้ามิลลิลิตรนะครับ ตรวจสอบคำตอบได้อย่างไรอ่าข้อหกนะ เราก็จับหารเลยนะครับถ้าจับหารด้วยเจ็ดจะได้อัตราส่วนเท่าเดิมก็คือสองต่อ สามใช่ไหมครับอ่าเราเขียนลงไปเลยอัตราส่วนผสม เมื่อกี้เราที่ได้ก็คือสิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับสิบสี่คือสีน้ำเงินสียี่สิบเอ็ดคือสีเหลืองนะอ่าถ้าเราจับหารด้วยเจ็ดนะครับก็คือสิบสี่หารด้วยเจ็ด นะแล้วก็ ต่อด้วยยี่สิบเอ็ดหารด้วยเจ็ด นะครับ ก็จะได้คำตอบคือสองต่อสามเท่ากันนะสอดคล้องกับโจทย์เลยนะครับดังนั้นสิบสี่และยี่สิบเอ็ดเป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอเคนะครับต่อไปข้อสองแผนผังสวนสาธารณะแห่งหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีความยาวสี่เซนติเมตรและความกว้าง สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ โดยมีมาตราส่วนหนึ่งต่อ สองหมื่นห้าพัน นะหมายความว่าความยาวในรูปภาพหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับความยาวจริง สองหมื่นห้าพัน เซนติเมตรนะครับ ถ้าน้ำวิ่งออกกำลังกายรอบสวนสาธารณะสองรอบ น้ำจะวิ่งออกกำลังกายเป็นระยะทางทั้งหมดเท่าไร นะนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับสีชมพูใช่ไหมน้ำจะวิ่งออกกำลังกายเป็นระยะทางทั้งหมดเท่าไรนะนี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม เขียนลงไปข้อหนึ่งนะครับโจทย์ถามอะไรเขียนลงไปเลยต่อไปข้อสองนะครับโจทย์กำหนดอะไรให้บ้างนะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือนี่เลย สี่เหลี่ยมด้านขนานนี้ใช่ไหมมีความยาวสี่เซนติเมตรและความกว้าง สองจุดห้า เซนติเมตรโดยมีมาตราส่วนหนึ่งต่อ สองหมื่นห้าพัน นะครับสีเหลืองเขียนลงไปเลย โดยมีมาตราส่วน หนึ่งต่อ สองหมื่นห้าพัน อ่ะนะครับ โดยน้ำจะต้องวิ่งออกกำลังกายกี่รอบครับ สองรอบใช่ไหมครับ อ่ะ น้ำวิ่งออกกำลังกาย สองรอบ โอเคนะครับ ต่อไปข้อสาม หาคำตอบได้อย่างไร อ่ะ เรารีบตอบเลย สามจุดหนึ่ง มาตราส่วน หนึ่งต่อ สองหมื่นห้าพัน หมายความว่าอย่างไรนะครับ ก็คือหมายความว่า ถ้าความยาวในแผนผังได้ หนึ่ง เซนติเมตร ใช่ไหม จะมีความยาวจริงคือ สองหมื่นห้าพัน เซนติเมตรนะครับ อ่ะ เขียนลงไป ถ้าความยาวในแผนผัง หนึ่ง เซนติเมตร จะมีความยาวจริง สองหมื่นห้าพัน เซนติเมตรนะครับ ต่อไป สามจุดสอง แผนผังสวนสาธารณะแห่งหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีความยาว สี่ เซนติเมตร และความกว้าง สองจุดห้า เซนติเมตร มีความยาวรอบรูปเท่าใด อ่ะ ดูรูปนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักนะ สี่เหลี่ยมด้านขนาน นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ความกว้าง สองจุดห้า ใช่ไหมครับ นี่ตรงนี้ สองจุดห้า ทั้งสองด้านเลย เห็นไหม ความยาวคือ สี่ ทั้งสองด้านนะครับ ต่อไปความยาวรอบรูปเราก็ต้องนำทุกด้านเลยนะ มารวมกันนะครับ ด้านสั้นทั้งสองด้านคือ สองจุดห้า ใช่ไหม รวมกันตรงนี้นะครับ ได้ ห้า ใช่ไหม สองจุดห้า บวก สองจุดห้า ได้ ห้า เข้าไปแล้วนะครับ สี่ บวก สี่ เป็น แปด ใช่ไหม สี่ บวก สี่ เป็น แปด แล้วก็รวมอีก ห้า เป็น สิบสาม เซนติเมตร เนี่ย บวกกันหมดเลยนะครับ สิบสาม เซนติเมตร อ่ะ เราก็ตอบได้เลยนะ ความยาวรอบรูป นะมาจาก สองจุดห้า บวก สองจุดห้า บวก สี่ บวก สี่ เท่ากับ สิบสาม เซนติเมตรนี่ถ้าโจทย์หาความยาวรอบรูปมันก็จะง่ายนะครับ ก็แค่บวกกันทั้งสี่ด้าน ต่อไปข้อสาม ระยะความยาวกี่เซนติเมตรเท่ากับ หนึ่ง กิโลเมตรนะ ไม่ใช่ หนึ่ง เมตรนะครับ หนึ่ง กิโลเมตร อ่ะ เทียบเลย เราเคยเรียนแล้วตอนปสามใช่ไหม หนึ่งร้อย เซนติเมตรใช่ไหมครับ เท่ากับ หนึ่ง เมตร เห็นไหมลูก ต่อไป หนึ่งพัน เมตร เท่ากับ หนึ่ง กิโลเมตร จำได้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นความยาว หนึ่ง กิโลเมตร ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งพัน เซนติเมตรนะครับ อ่ะ เขียนลงไปเลย ความยาว หนึ่ง กิโลเมตร เท่ากับ ก็คือนำ หนึ่งพัน ไปคูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ จึงจะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะลูก ใครจะเขียนตัวย่อก็ได้นะ ทำไมต้องคูณ หนึ่งร้อย อ่า เดี๋ยวครูอามอธิบายก่อน ทำไมต้องคูณ หนึ่งร้อย นะครับ เพราะว่า หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร จึงไปคูณกับ หนึ่งร้อย นะครับ จึงนำ หนึ่งร้อย มาคูณนะลูก อ่ะ เราหาคำตอบมาสิว่าได้เท่าไหร่ เท่ากับ ก็คือนำ หนึ่งพัน ใส่เข้าไป มีศูนย์สามตัวใช่ไหม เพิ่มศูนย์ไปอีก สองตัว อ่ะ ใส่เพิ่มศูนย์ไป สองตัว แล้วใส่ลูกน้ำนะครับ หน่วยเป็นเซนติเมตร เห็นไหม ง่ายนิดเดียวนะครับ อ่ะ สูตรตรงนี้นะครับ ที่เราเคยเรียนมา เขียนไว้ข้างๆได้นะ เมื่อกี้เราวัดแล้วนะครับ ความยาวรอบรูปคือ สิบสาม เซนติเมตร เราเอามาใส่นะ ความยาวรอบรูปสวนสาธารณะ สิบสาม เซนติเมตร ใช่ไหมครับ สิบสาม ซม นะ เขียนตัวย่อนะครับ จะได้ เมื่อกี้อัตราส่วนที่โจทย์กำหนดก็คือ หนึ่งต่อสองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ อ่ะ เขียนลงไป หนึ่งต่อสองหมื่นห้าพัน อันนี้โจทย์กำหนด เท่ากับ หนึ่ง ก็คูณ สิบสาม ลงไป แล้วก็ สองหมื่นห้าพัน คูณ สิบสาม เช่นกันนะครับ นะ คูณ สิบสาม ทั้งคู่เลย หาคำตอบออกมาก็จะได้ สิบสาม ต่อ สามแสนสองหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้น สามแสนสองหมื่นห้าพัน ก็คือ สามจุดสองห้า กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ถ้าน้ำวิ่งออกกำลังกาย หนึ่งรอบใช่ไหม นะวิ่งไปหนึ่งรอบนะครับก็คือสิบสามเซนติเมตรเมื่อกี้ จะได้ระยะทางจริงก็คือ สามแสนสองหมื่นห้าพัน เซนติเมตรนะครับ เท่ากับ เราแปลงเป็นกิโลเมตรก็คือ สามจุด สองห้า กิโลเมตรนะอ่ะหนึ่งรอบอันนี้คือหนึ่งรอบนะครับแต่ถ้า วิ่งสองรอบนะลูกโจทย์ให้เราวิ่งสองรอบใช่ไหมเราก็แค่คูณสองเข้าไปนะครับ ดังนั้นถ้าน้ำวิ่งออกกำลังกายสองรอบจะได้ระยะทางจริงนะครับก็คือ หกแสนห้าหมื่น นะครับหน่วยเป็นเซนติเมตร หรือเท่ากับ หกจุดห้า กิโลเมตรคือหกกิโลเมตรครึ่งนะครับ อ่ะเรียบร้อยในข้อที่สามข้อสี่นะได้คำตอบเท่าใดเราหามาแล้วเมื่อกี้ก็คือ หกแสนห้าหมื่น เซนติเมตร หรือ หกจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ต่อไปข้อห้าสรุปคำตอบได้อย่างไรนะ ก็คือเอาจากข้อสามมาตอบได้เลยนะครับน้ำวิ่งออกกำลังกาย หกแสนห้าหมื่น เซนติเมตร หรือ หกจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ต่อไปข้อหกตรวจคำตอบได้อย่างไรนะเราก็แค่หารด้วยสิบสามกลับคืนนะครับ จัดการเลย จะได้ เมื่อกี้อัตราส่วนก็คือสิบสามต่อ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ เท่ากับหนูก็หารสิบสามกลับคืนนะ สิบสามก็หารสิบสามเข้าไป ต่อด้วย สามแสนสองหมื่นห้าพัน หารด้วยสิบสามเช่นกันนะครับคำตอบจะเหมือนเดิมก็คือหนึ่งต่อ สองหมื่นห้าพัน นี่เรียบร้อยนะครับดังนั้น เป็นคำตอบที่ถูกต้อง นะโอเคในข้อที่สองนะครับ